ดีครับพี่น้อง มื้อนี้พายายหวามางมหอยอีกแล้วพี่น้อง มันสิได้บ่ฮู้บ่ได้ มาลุ้นน้ำกันเด้อน้ำโขงแห้งพี่น้อง เด้อเบิ่งเด้อเบิ่งยายหวากำลังงมอยู่
หอย หอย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  โอ้เป็นบ้าแล้วกันดีเนาะ หอยทรายยำนี่ก็มีเนาะ
โอ้ยมีน้ำมันก็มีแหละหอย
อืม มันมีได้ทางใต้ทะเล
เขายอมแต่ลมนี่แหละฮะฮะนะฮะนะยายว่า เบิ่งมันลม
หอย
อืม
นี่มันยากมั้ย
หญ้าดอกไปบ่ได้หั่นแหละ เบิ่งฮะเบิ่งฮะจมลงนิ่งๆอยู่นี่
หอย มือลงจุ่มเห็นมันนี่ พอผู้ลงที่ไม่บ่จุ่มเด้ ได้แล้ว บริงมหอยยายหวาเลย <laughs> เจ้าหัว ทีนี้หัวหัว
ห้างบ่ตายนกตัวโอ้ยอย่าว่าเบิ่งดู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 มันล่มแล้ว
โอ้ตายวันนี้ <laughs>
ค่อยนี่สิไปไป มันล่มอ้าย โอ้ยตายนี่แต่ค่อยสิขึ้นได้ โอ้ย
แต่การกินตัว มาหอยแล้ว
อืม อืม ค่อยสิไปลัดทางพุ้นเด้อ
เออ
บ่ได้ดอก โอ้ย
ทางใดก็ล่มหมดน้ำโขง
อืม มางมมา
กำลัง กำลังเอาหอยเอามาให้เบิ่ง
บ่แม่นล่มบ่น้ำนี่ก็ได้
ไม่ใช่
น้ำมันนี่เลย
ล่มหมดเลย ไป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 ได้
เมื่อนั้นเขามายืนอยู่นี่แหละยะว่ามันล่ม ยืนยกกระดุ้ง มันบ่ก็ได้
ทางนั้นก็ล่มคือกัน ทางทางเขาสิไป
โอ้ดิ เนี่ยพี่น้องนี่ เนี่ยหอยนี่ กองไว้นี่ไว้ให้ยะว่า เห็นตัวหนึ่งแล้ว
เอาหอยไปเลย
นี่ สองหน่วยแล้วยายหวา สามโอ้ยป่านนั้นสิว่ามันบ่มี
นี่เหรอ
เขาตัวเจ้าว่ามันจ่อย หน้าเต็มจูลู่อยู่ป่านนี้ มันใจ แต่ตอนเขาบ่อยากให้เจ้ามางมหัน
อืม
เขาไว้งมกินหันยายหวานพูด
รู้
โอ้
มันหาเรื่อยมันบ่ได้หาเลย
บ่พูด โอ้งมไปทางใดก็ตามแต่หอย ฮะ โอ้ ทั้งหอยทั้งกี้ ทั้งอีเหมือนพร้อม
โอ้ย
หันโอ้ยายหว่า
อืมอืม
อืม นี่เด้อพี่น้องเด้อ
ช่วงลงได้เลยนะ
อืม นี่ นี่จะหอย ขนาดค่อยคั้นอยู่มองเดียวได้นี่
อืม
อืม อืมกองไว้หัน อีเหมือนก็เพราะอีเหมือน
รักป่ามองเด้อ
ฮะ
บอกเขาว่ากูรักป่ามองเด้อ กูไม่รักเลย เอาหอยเด้อ
โอ้ยายว่าเอ้ย เขาตัวเจ้าแล้วว่าหอยจ้อย เขาบ่อยากให้เจ้ามา งมเขาไว้กินเขาแหละฮั่น จ้วงลงไปแล้วถึง
อีเหมือนนะ
อืม
เหมือนเยอะ
อืม
อีเหมือน มากี่ว่าเนี่ย
อืม
ตัวนี้ก็ได้ตัว เริ่มแต่พอละเป็น
นี่พี่น้อง เพิ่งหอยนี่ โยนไปหัน พวกงมหอยมือเดียวเด้อพี่น้องเด้อ มือหนึ่งจับกล้อง ฮะ อยู่มองเดียวเดี๋ยวท่านไปฮอดใส่ได้นี่ ฮะ โอ้ยายว่า เขาตัวเจ้าคักๆเนาะ มันเขาต้มเจ้าเนาะวะ ฮะ อ้ายายว่าเอ้ย เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่
แม่นบอก
อืม ลูบไปเลย
หลักงานเนาะ
ลูบไปเลยติดมือติดมือ ฮะ โอ้ย ที่มันเข้าตัวเจ้าคักเนาะ
จ่อย
อืม เจ้าอีดอกหน้าเต็มจุลู่อยู่ป่านนี้
อันนี้คือของกู
อืม
ใหญ่ก็ใหญ่เนาะ ใหญ่ก็ใหญ่
นี่พี่น้อง นี่ หอยทราย หอยทราย อืม ช่วงลงไปแล้วซูนมือรถ นั่น
หัวหอย ตัวนี้ทำไมไม่มีหรอมีละ นี่นี่ไง
อย่าล่มได้อย่าล่มได้
ลมเมื่อกี้ขึ้นบ่ได้
เออล่มแล้วขึ้นมาได้ได้
มันคือขี้ทรายนะเดี๋ยวนี้
เออ ทั้งหอยจูบหอยทรายแย่หว่าเอ้ยน้ำนี่
โอ๊ะโอ๊ะ
ขับมาทางนี้แล้วผมมีอีเหมือนได้
มาแต่เด้อดอกนี้เด้อโอ้ย
เอางมอันนี้ให้มันพอแล้วรถ มืออื่นจัง มางมใหม่
อืม
ตั้งใจมางมเอาบ่ต้องมาตึกกระดุ้ง
แม่น
ตั้งใจมางมหอยอะบัดนี้ ตึกกระดุ้งมันก็บ่ถึกเลย
น้องเอ้ย
โอ้ยสวงลงไปรถต่ำเอาต่ำเอายายว่าเอ้ย
อืม
อัน ถ้าป้อมมันบอกเจ้างมแม่มันว่างมโลดโอ้ยป้อมเอ้ยเอิ้น เท้าเอ้ย ลุงงมบ่เป็น บ่เคยงมจักเทื่อเขาเขาบ่เคยงมหอยทรายเนาะ เจ้าก็คั้นไปนะขี้ตมอะไรมันว่า คั้นก็บ่เคยเป็น แต่ย่างแย่งเอาคือหอยจูบนี่มันก็บ่เห็นแหละ
อืม
สิมันสิกองกูปูกูปูดอยู่มันบ่แม่นได้หอยทราย
คนยังบอกกินไม่เดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
พี่น้องมางมหอยเด้อมึงเด้อ
<laughs> งมหอยยายหวา
<laughs> ดีมันหัวงมหอยยายหวาน
<laughs>
คือว่างมหอยเจ้าใช่ไหม งมต่อ
โอ้ยได้เป็นถ้วยเลยเด้อแต่ค่อยทิ่มขึ้นใน ตะลิ่งนี่ยายหวาเอ้ย
เป็นคุณตะลิ่งผู้
เออนี่เด้กับมือเดียวเนาะ มือหนึ่งไปจับกล้องอยู่เฮ้ย ข้อยก็ทิ่มขึ้นตะลิ่งมาให้เจ้ากล่องไว้อยู่นั่นเลย มาเจ้าก็เก็บเอาเก็บเอา
น่ะ หอยหอยหอยอีก หอยจุกก็มี
อืม
ที่รัก
อืม โอ้ยยายว่าเออ มองนี่สามหน่วย จุ่มอยู่
แขนเขาก็มีหรือว่างมนี่แล้วก็ยาแหละมือนี่
อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเหี่ยมือละ เงินนะ
พี่น้องเอ้ย งมหอยเด้อมือนี่เด้อ
กองอยู่หั่น นี่ทิ่มไปหั่นพี่น้องเอ้ย เอามานี่ไปจากล่มได้บ้านนี่ อย่าล่มได้
โอ้ยดึงเอาไปเด้อ
ยายว่าบ่คือบ่ล่มค่อยก็คือล่ม
บ่ดึงเอาไปเด้อ
<laughs>
ดึงไปดึงมา ล่มลงหมดหาย
มื้ออื่นยังตั้งใจมางมอ่ะ
อืม เอาจากกระดาษ
บ่ต้องตึกแล้วกระดุงในมื้ออื่น ตื่นขึ้นแล้ว นึ่งข้าวนึ่งปลาแล้ว
กินข้าวกันเลย
กินข้าวกินปลาแล้วจังมา งมมื้ออื่น ปุ๊บไปฟังนั่นเนาะ
อืม
อันยามแลงหันยายหวายามอันค่อยมาตึกกระดุ้งผู้เดียวค่อยหั่นนะ ค่อยว่าขั้นมันงมนี่ก็ได้ถ้าอันซุ่มอันรถพ่วงเขาจะมางมได้ยายหวาเอ้ย เออเขาก็ เขางมเป็นค่อยว่า ค่อยว่าบ่จัก เขางม เขาบ่ได้งมเหิงได้ยายหวามางมมาเลาะข้างเลาะแอวมาค่อยตึกกระดุ้งหั่นเลย
อืม
เออ เมื่อเดียวเขาก็เมื่อเลย
เอาทำกิน
เต็ม เออเอาซ้ำกิน อืม เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอางมก่อน แล้วที่ให้เบิ่ง อันที่มันขึ้นไว้ในตะลิง
มันไม่ไงเบิ้ง มันล่ม
ยิงเหมือนอันนี้ <laughs>
<laughs> อีเหมือน
เออ เออมองนี่มีหญิงเหมือนเว้ย
อีเหมือนมันอยู่ดินอันนั้นเลย โอ้อีเหมือน
นี่อันนี้หอย หอยจุบหอยขมพี่น้องนี่
อืม อันนี้นะอีเหมือน อันนี้ ลูกอยู่บนนี้
โอ้ยให้ไม้นี่ยายหวานี่นี่
เออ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 
นี่
กำลังไปอยู่พวก
กองไว้อยู่ตะลิง
อันนั้นแหละเป็นถ้วย
พี่ ไม่ได้มีแต่อยู่หันเนาะ
เป็นถ้วย
พี่พี่พี่
เมฆไปเรื่องแบบนี้
ผู้ใดสิกองมั่งเดียวว่าไป ย่างไปกับกองอันนั้นไปเลย เจ้าสุหาก็อยากคอยงมมันแล้วอยู่หัน
มดเนาะ มดเนาะ
เอาเอาที่เอาฮะนะ พี่พี่สองกองอยู่พี่
มดเนาะ มดใสนี่เลยยังหน่อยนึง
หน่วยมันเหี่ยมือค่อยละ
หน่วยใหญ่เลย มันแล้วมันก็ไต่ลงเลยเอาปะมัน เนี่ย
อืม บ่
หอยหอยหอย
นี่กองนี่ กองนี้ก็ไหลเติบ
มือเดียวกับกำ กำได้หมดเนาะ
หวย มือคนได้นี่
ไงมันยังอยู่เลย
โอ้ด้ามหน่วยให้มันรอดเนี่ยเถอะ
บ่
อันน่ะเอามันมันกำลังสิไต่แล้วนะ เริ่มสิไต่แล้ว
เอามันหอยดิบปูหอยตาย
จังแล้วกำได้ก็ทิ่มขึ้นกำได้ก็ทิ่มขึ้นแล้วเนาะ จะตายยังยัง เนี่ย
เชอรี่ก็มีด้วย
อืม
ไอเหมือนก็มีนะจ๊ะ <laughs> เท่านี้เนี่ย
พี่ ตอนนี้เนี่ยได้ พี่ ยายอยู่พี่ พี่น่ะพี่น่ะกำลัง กำลังอ้าปากกำลังเป็นที่หาทางออกไป
อีเหมือนอันนี้
ทางลงนี่
นี่อ๋อ
อืม นะนะนะพี่นะพี่นะ นี่ดิอันนี้ก็ได้ กำลังที่ โอ้อีเหมือนกับเพิ่นก็อยากไปได้ฮะ
ใช่อีเหมือน
นี่พี่พี่พี่
นี่นี่
อืม
ได้ซื้ออีเหมือนแล้วคน
อืม
ได้ซื้ออีเหมือน
อืมอืม อืม
นะ
อืม
หอย
ยกมึงดูวันนี้นี่ถูก
โอ้เอากระโปรงนี่ออกก่อน มันหวานป่า
อื ม บ่มานแล้วก็อ๋อผู้เดียวหันยะบ่า โอ้ผู้น่ะ ข้าวเดียวนึง
อีเหมือนหนีละ อีเหมือนไปแล้วอีเหมือนไปแล้ว ลุงมันบ่มีบ่
จักแล้ว
บ่เห็นตะเด็ดอ่ะ บ่เหลือจักหน่วย ก็มือเดียวก็เศร้าได้ <laughs> มือเดียวก็เศร้าเอาเศร้าเอา มันเป็นขี้ซ้ายนั่นนี่
อืม
มันบ่อยากมีมั้ง
อ้าวอยู่หันเฮา กำขี้ดินทรายเฮายังได้เห็นดินี่ดิไผว่าบ่มีนี่นี่ดินี่นี่นี่เอ้า
หน่วยเดียวอันนี้
บ้าเนาะ
เจ้าง่วยอันนี้ เอาซะ โอ้ยปลากับบ่มีมือนี่เออเอา
นี่ดิ นี่ดิ ทิ่มขึ้นนี่
อย่าไปทิ่มคุณแม่
โย นี่ดิหน่วยนี้ก็ได้นี่ นี่ดิเอ้า อืม นี่ดิหน่วยนี้ก็ได้นี่
เอาอีเหมือน
นี่
โอ้ยหัวจุก
จูบก็ให้เอา ก็ในมันมีหั่น
คือรัก แม่อยากค่อยเอามาไว้
<laughs>
ผู้น้ำอ่ำอ่ำเลย บ่มี
อืม
โอ้ยหน่อยเดี๋ยวนี้
โอ้ยน้อยก็ให้เอาคะแนนมันเป็นหอยให้ นี่เดี๋ยวหน่วยนี่ พี่อยู่พี่เจ้า
นะเจ้าเนี่ยอันนั้นตุกจะล่าง <laughs> เจ้าเนี่ยว่าลบมันเป็นโอ้โหได้หลายคลิป <laughs> มีบ่ ให้สองหน่วย
อืม
จัก มันเป็นขี้ทรายมันไปอยู่บ่
ค่อยงมน้ำนี่แหละเมื่อวานนี่
แม่น
อืม ค่อยลงมาล้าง ถุงเท้านี่สิ ได้หน่วยนี่
มื้อนี้ก็มาล้างอีกแล้วมื้อนี้
อืม เหมือน ยิงเหมือนพี่น้องยิงเหมือน
<laughs> เอาไปบางอีเหมือนน้อยๆนะ
น้อยก็ให้เอา
มันใหญ่ยังใคร
นี่
มันใหญ่ก็ยังใคร
อืม
พระเจ้าก็บ่มักเลยเหมือนน้อย
โอ้ยเดี๋ยวซูนมือ งมลงไปแล้วซูนมือยายว่าเอ้ย มันเป็นม่องเป็นม่องอยู่เด้อ อยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เด้
เฮาอยู่ตรงนี้เนาะเฮ้ยบ่บ่า คือเฮาไปเนี่ยไปเดียวบ่ว่า
อืม อืมฮันดิ ไปแล้วปิวไปแล้ว เอา เนี่ยพี่น้อง
นี่พี่น้องหอย
เนี่ย
อีเหมือนด้วย
<laughs> ใครใครจะว่าอะไรคืออีเหมือน <laughs> อะไรคืออีเหมือนป่าวะ <laughs> ก็อีเหมือน <laughs> ก็อีเหมือนสิอะไรคืออีเหมือน <laughs>
ยังจะปีนข้าว ข้าวโคน
โอ้ยปีงอยู่ใส่มีนี่ เอ้า ให้เขาเห็นซะเกินถามหาแต่ยายหวา ยายหวาไปไหนยายหวาไปไหน เอ้า
ได้ว่าก็ยังยังมัน
ไม่เห็นยายหวาเดี๋ยวนี้ ยายหวาไปไหน
บางตัวมันก็อยู่ลึกอยู่ได้เนาะ
อืม
เอา เจ้า
เออ เอา อย่าว่าบ่มีเด้อ ป่านนั้นยังว่า ยามแลงบ่มีหอย
นี่มันหอมันจอย
เจ้าอยู่ใส เบิ่งหน้ามันดูเต็มจู้ลู่อยู่ป่านนะ เอาอีเหมือนอันนี้ พี่น้องเอาอีเหมือนนี่เบิ่งอีเหมือนนี่
ตายแล้วเป็นไหวไอละ ไอนะอีเหมือน อืมมันเป็นที่ทรายดอกนี้เนาะ
อืม
มีหอยอันนี้
ลงไปนี่มีแต่หาดในคักคือหยังนี่ยายหวา
บอก
อือนี่ลงไปนี่
เขาก็งงไปพุ่นเนี่ย แล้วพอเขาก็เมื่อตัว
โอ้ยนี่หอดป่านี่กับเมื่อแหละ พอแล้วเอานี่หน่อย มื้ออื่นยัง อันนั้นว่ากันใหม่
ตั้งนะโมใหม่
เออ ตั้งใจเอาใหม่
ไปแล้วป่าเปลี่ยนป่าป่าน มันไม่โดน เดี๋ยวมึงทราบก็บ่เห็น
นี่เอาหน่อยนี่
ได้แล้วนี่ดิหน่วยนี่บักนี่
เออ ค่อยงมเมื่อวาน มือค่อยเฮ็ดอย่างที่แหละไปมือเดียวได้ค่อยบ่ได้ลงหลายมือได้วานนี่ก็ได้
อืม
ได้สองสามหน่วยเบิ่งหน้าโอ้เต็มจู้ลู่อยู่ <laughs> ไปว่า
นี่
ยายว่าสิได้กินหอยทรายอีกแล้ว
ไม่ได้งม แต่มันก็หนาวหัว พวกของบหนาวดอก
นะครับกลางกลางเว้นคำเดดมันนั้นแล้วมันก็บ่นาปานใดก็เพราะอันนั้นอยู่เอานี่
มา
อ้าวอีเหมือน พี่น้องเบิ่งสิให้เบิ่งอีเหมือน <laughs> อีเหมือนยายหวาเอ้าเอ้า
เหมือนอะไรเหมือนอะไร ว้าวตัวน้อยปานนี้
<laughs> อีเหมือนยายหวา
เขาก็หัว
อ้าวนี่หน่วยนี่
เขาก็หัวน่ะเนาะ
หอยนี่ <laughs> หัวได้ก็บ่รู้
เราเกลียดบ่บ่อยเรา
<laughs> คิดเอาเด้อผู้ใดก็ได้อีเหมือนนะ เหมือนอะไร
ใครก็อยู่ในอีเหมือน
อืม
มันจะคู่เหมือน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 
โอ้แถวนี้อยากอยากล่มได้นี่ กันยืนขึ้นก็ล่มแล้วนี่
ทรายอยู่ที่ไหนล่ะ ที่ทรายนี่ดิ
อืม
กับอีเหมือนด้วย
<laughs>
<laughs> พี่ชาย
อ่า เจ็บเอว
ป้านี่บ่มีบ่เสด็จ
อืม
ป้านี่บ่มีบ่ อีเหมือนก็บ่เห็น
เออ เอาละพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนคลิปหน้าเจอกันไหมงมหอยต่อพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าก็จะเป็นงมหอยคือเก่าแต่เมื่ออื่นมาใหม่ เมื่ออื่นมางมอีกพี่น้องเอ้ย พายายหวามาหาอีเหมือน <laughs> พายายหวามาหาอีเหมือนพี่น้องอ้าคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สักก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ช่องคนลุ้มน้ำโขงเด้อพี่น้องเด้องมหอยยายหวาอีกแล้ว สวัสดีครับผม